มีพี่เพิ่นทักมาถามครับ ล็อกถอยคลายช้าทำยังไงครับ เพิ่นว่า มันสิไปยากหยังครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ ขอออกตัวไปก่อนเด้อครับ ว่าบ่แม่นช่างครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวของท่านอาจจะเป็นสาเหตุอื่นก็ได้ เดี๋ยวเฮาเบิ่งครับ วิธีแก้ตัวล็อกถอยนี่มันคลายช้าครับ มาเบิ่งกันเลยครับ วิธีแก้ไขล็อกถอยคลายช้าบ่ยากครับ นี่คือตัวล็อกถอยมันครับ มันคลายช้า วิธีแก้เฮามาเบิ่งที่โซลินอยด์ครับ เพราะว่าลมมันคลายช้า ฝุ่นมันไปอุดตันฮูระบายลมมันครับ นี่เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งครับ นี่ตัวนี้คือโซลินอยด์ล็อกถอยครับ เห็นบ่ตรงฮูนี่ มันจะมีเป็นทองเหลืองอยู่ครับ อุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีฮูน้อยๆ น้อยๆ อยู่ปลายมันครับ ไว้ระบายลมออก ไว้ป้องกันเศษฝุ่นเข้าไปเนาะ ถ้าเกิดฮูตัวนี้มันอุดตัน ลมระบายช้า ล็อกถอยมันก็คลายช้ากันครับ ให้หมุนตัวนี้ออกไปทำความสะอาดนะครับเด้อ หรือว่าเจาะให้มันฮูใหญ่กว่าเก่าก็ได้ครับ หรือว่าสิถอดออกแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวกเนาะ แต่ว่าถ้าหมุนออกมันก็ย้านเศษฝุ่นเศษดินเข้าไปข้างในมันเนาะครับเนาะ ก็ลองไปทำความสะอาดเบิ่งก่อนก็ได้เบื้องต้น หรือว่าเจาะฮูมันให้มันใหญ่กว่าเก่าก็ได้ เอา คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ